พี่น้องมาแล้วลูกข่อยมาแล้วอยู่คันใดบุ แยกกันนั่งนี่กับปรากฏ นี่คันนี้นี่นี่นี่ เออเล่นรถดนตรีมาแล้วนี่ ได้ยินแต่เสียงพ่อใหญ่โก้เถียงกันกับยายนั่น เดี๋ยวนี้มันเลี้ยวมันก็โค้งมันเข้าละ เดี๋ยวไปเข้าไปก่อนเด้สอนแม่
ผู้เข้าแพงเนาะแล้วสูงที่เกิดเนาะ ห้องนี้เหรอ ฮะ ก็ยังเหมือนเดิม
จำบ่ได้ว่าหม้องใด
ฮะ
ข้อย รู้อยู่บ้านกะลันเคยมาเล่นอยู่แต่ว่า
ลำถวาย นี่ไงถวายศาลเล็กๆตรงนี้ไง
รู้อยู่แต่ว่า
เขาจำได้รถข้ามทางรถไฟนี่แหละ
บ้านกะลันน่ะเคยมาเล่นแต่ว่าจำบ่ได้ว่ายังบ่ทันได้จำได้อยู่
บ้านนี้ที่เก่า แล้วก็อาบน้ำข้าง รถน้ำเนาะ
อย่า
อันนี้คืออะไรเนี่ย
แม่ตรงไหนแม่ตั้งอะไรต่อโยนไข่เลยแม่
แดดจะรถ
แม่เอาตรงนี้ไหมล่ะนี่หัวชนกันเลย
น้ำไง
แล้วมันแข็งแรงหู
จักน้ำอย่าง เหี่ยว
ไม่ใช่นะมันนี่แหละฝนตกเมื่อคืน <laughs> แม่หนูมาถึงลิเกเพิ่งเขากำลังเล่นอยู่หนูก็เดินไปว่าจะไปดูจบสัม
อะไร
ลิเกดอกไม้มิ่งเมือง
นี่คืออยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
เออ เพิ่งจบ
สถานีรถไฟข้าง
เออ แม่ปู่อยู่รถนักดนตรีไม่รู้ปู่รู้สึกตัวหรือยัง
ไม่มาเหรอ
มารถอาจารย์นักดนตรีไง
ปู่อ่ะ
อืม ข่อยนั่งรถแดนเซอร์เด้ให้มันคนละเบาะนอนเลย ไปเอิ้นปู่กัน เราต้องไปเรียกปู่ก่อนแล้วปู่ไม่รู้ ใช่เหรอ แดดดีมากทุกคนแดดดีแดดเหมาะสำหรับอาบแดดมาก แม่แดดดีเหมาะสำหรับอาบแดด ดูปู่กัน นี่ไงแต่เนี่ยนักดนตรี มาแล้วหาที่จอดนะฮะรถจากนักดนตรีคือ หาที่จอด
นี่ไงมาแล้ว
อู้ยแดดแห้งค่ะอีหลี
เอ้ยมาแล้ว
ใช่นี่แหละปู่ เนี่ยนะฮะรถเราถึงแล้วนะครับทุกคน ฮ้อนพี่น้องแดด โอ้ยแดดเบิดตานงตานายครับไหม้เบิดล่ะอยากออกไปห่มเลย โอ้ยอยากออกจากห่มเลย นี่ปู่ตื่นไหมเนาะปู่อะ ไปเรียกปู่ก่อน มาแม่ลง เร็วไปจองทีมันสิบ่มีหม้องนั่ง หม้องนอนเร็วเอาสาดอยู่ไส ฮะ มามา เอากูแล้ว ปู่ยังสะลึมสะลืออยู่
เรียนว่าข้างคนจะรีบตาย
เออ โอ้ย ตัดมันหลวมเหรอเจ เจแถวไปนะ
หนักตก
อืม โอเค นะครับที่หลับที่นอน นะครับมาฮอดปุ๊บก็ได้จองที่สมมุติว่าจักหน่อยก็เต็มนี่นี่ พัดลมนี่เจคือสะใจดีแท้
เอาเวลาผมติดลงมามันเป็นอย่างสีมันห่อนก็เลยอันซื้อตัวนี้มาเลย ตัวเดียวจบ
ซื้อไว้เสื้อไว้เฉพาะในรถแม่นบ่
ไปบ่เนี่ย
บ่เอาไว้เฉพาะใส่ นี่บ่คือใส่
ก็จะว่าใส่ยวนใส่ล็อก
ใส่อยู่ล็อกพร้อม
ซื้อว่าจะว่าใส่แต่ล็อกด้วยนี่เพราะว่าเวลาข่อยติดลงมามันเหงื่อมันออกอ่ะ
เอาเธอไปเปิดเอาอยู่ข้างรถนี่บ่
นะ
รถชุดรถหยังนี่เอารถอันขนขนลังนี่บ่
ว่าของข่อยมันอยู่ขักขอบพอดี
อืม
เวลาติดลงมามันเหงื่อมันไหล แล้วอย่างหนึงเอามาพังสุดเพราะมันแห้งไง
อื้อแดดอลังการอีหลี
ถ้าไปยืนซื้อได้ขนาดยืนในห้องมันห่อนหลังยาว
แม่นใหม่เลยว่ะ พ่อโยนไข่ให้พ่อ โยนไข่โยนไข่ บ่รู้ หนูบ่รู้ว่าทิศทางอีตะเวนนั่นแหละ หนูว่าสะดวก เพื่ออาจารย์เบียร์มานอน นำเยกันยังหมุนรอบทิศ
ใส่บักกด
ปรากฏว่าขึ้นไปเอิ้นแล้ว กำลังเอ๋อเหลออยู่ ปู่กำลังเอ๋อเหลออยู่ สาดเอามาพูดน่ะ เออ อย่างคือเป็นยางวนไปวนมาอยู่ ก็นั่น พี่บอมลงมาแล้ว พี่บอม เออ ว่าสิไปซื้อสาดไหมนะ ไม่เยอะกลุ่มอยู่ ไปฮอดบ้านแพงอย่างดี บ่แล่นไปซื้อสาด กูก็งง เบิ่งดีๆ เด้อลูก น้ำ น้ำ นั่นละ นั่นละ จัดเลย แต่บ่ปูก่อน มีคนปูก่อน นี่สายเปียกก็ลงมาแล้ว สายเปียกก็ตื่นมาแล้วนะครับ นั่นล่ะแม่หวือนางนอนหั่นล่ะ ย่างออกไปหน้างานบ่ได้เลย ตอนนี้ฮ้อน ไหม้ แบมบอมเมกุ้งแล้วขายคุณยาบาทนั่น โอเค แล้วก็เอากำไรบ่หลายเนาะ เอามา 130 ขาย 200 กำไร 70 บาท
ปู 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 ปู
ปูมาใส่บ่มีสาดบัดนี้ เอ้า จักแล้ว นี่มาฝากไว้ อันนี้ฝากอ้ายก่อน นี่ไปเอาหาสาดมา
มีสาดบ่ล่ะ ฮะ
อยู่รถ อยู่กับอีนบัวขาว มันอยู่รถแต่คันใด โทรหามัน
นี่ดิ คันแขกเดียว
เออ
โทรไปกับเจ้าของสาดนอน ปูงอม ปูงอม
ปูกำลังงอมอยู่
ไม่มีใคร
น้ำเมกุ้ง น้ำเมกุ้ง 200 ไปเอามาที่หลังน้ำเมกุ้ง ย่างไปเอา โอ้ย กูก็เออเลยอยู่ตอนนี้ สะลึมสะลืออยู่แต่ละคนลงมา โอเคครับพี่น้อง นอนกันบัดนี้ครับ
อยู่เทิงรถข่อยบ่ฮ้อนเลย